ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้มาดูสวนให้พี่ประเสริฐนามโสมนะครับ อยู่ที่ตำบลอะไรครับ
ตำบลท่าตูมครับ
ตำบลท่าตูมอำเภอ
ครับ อำเภอท่าตูม
จังหวัด
สุรินทร์
สุรินทร์ย่างพี่นี่สี่ไร่แต่ว่า แต่ว่ากรีดมานี่จักปีแล้วครับนี่
กรีดมาสามปีที่สี่เขานี่แหละครับ
ปีที่สี่นะครับ ก็จ้างจ้างคนกรีดด้วยใช่ไหมครับนี่
ครับจ้างคนกรีด
จ้างคนกรีดน้ำเนาะนี่ นี่ จ้างกรีดน้ำก็เสียละว่าเสียหมดละว่า
เสียหมด เขาตะแกนเดี๋ยวนี้ผม
เขาแต่แกนเขากระดูก
เดี๋ยวนี้ผมผมหมดแล้วครับเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้หุ่มหมดเมื่อก่อนก็ใส่ยาเร่งละว่าใส่ยาเร่ง
แต่ก่อนใช้ยาเร่งใช้ยาเร่งแต่ก่อน
นี่แผลเรากรีดเดี๋ยวนี้งามจนว่า อ่านี่นี่อันนี้จักมีดครับอายนี่
ต้นซีมีครับ
อ่านี่เราเราว่าสี่มีดเด้อครับนี่สี่มีดสี่มีดยางหกร้อยนะครับยางพันหกร้อยนี่ ใบเขียวตึบ
แต่ก่อนใบแดงคือคือหัวนี่
แต่ก่อนเราว่าใบแดงเนาะตั้งแต่ยังยังบ่ได้พ่อปุ๋ย
จ้างเขากรีด
ปุ๋ยน้ำเราว่า
จ้างเขากรีดต้นขางเขาว่าเขาสิขายขายย่างดอกนี่บ่แม่นอันนี้ดอกเขาว่า
<laughs> หายางบัดตานี้อ้ายก็ว่ายังบ่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ด ปีนี้ยังบ่ได้ใส่พ่อเม็ดเลยเราว่าใส่แต่ปุ๋ยน้ำเนาะนี่ ใบก็เขียวแตกยอด
แต่ก่อนนั้นงาเงอหักหมดเลยครับผมเดี๋ยวนี้ปงงาใหม่เด้อาจารย์น่ะ
ปง
เออปงงาใหม่
ปงงาใหม่หมดบัดตานี้ก็ใบมีแต่ใบใหญ่ๆนะครับนี่เบิ่งเบิ่งสวนนี่
ปงงาใหม่
ยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ดเลยเราว่า ใช้แต่ปุ๋ยน้ำกรดอะมิโนนะครับนี่ ปุ๋ยน้ำกรดอะมิโน อย่างเดียวเราว่า ต้นใหญ่สมบูรณ์ดี จากที่ว่ากรีดเขาแกนก็เริ่มปิดแล้วบัดนี้ นี่เบิ่งการกรีด เรากรีดงามนะครับนี่นี่ใส่มาสี่ปีเนาะครับเนาะใส่มาสี่ปี
นี่แต่ก่อนนี่กรีดเขาตะแกนหุ่มหมดแล้วตอนนี้
เมื่อก่อนกรีดเขาแต่แกนแล้วว่าเดี๋ยวนี้หุ่มหมดหุ่มหมดแล้วนี่ต้นนี้หุ่มหมด
น้ำยางมาเต็มแล้วนี่
น้ำยางมาเต็มแล้ว ปีก่อนๆเราว่า ต้นยางใบเหลืองต้นน้อย คือมันสิตายถิ่มนี่แล้วว่า
แหมสภาพเลยแหละบอกง่ายๆ
บ่มีสภาพเลยบัดตานี้ได้ปุ๋ยน้ำมาซอย มันก็ฟื้นเร็วบัดตานี้ใบมีแต่ใบใหญ่ๆนะครับนี่เบิ่ง
ใบดำปือเลย
ใบดำปื้อ
ดำเงาดำเงา
ดำเงาดำปื้ออ้ายครับผมขอถามหนะครับว่าผมได้จ้างอ้ายเว้าบ่ครับว่า
บ่ได้
ปุ๋ยน้ำนี่สามารถกินทางลำต้นได้บ่ครับนี่อ่ะเอาจากอีกเสียงหนึ่งบางคนเขาว่ามันกินบ่ได้ใส่แต่ทางดิน
จักได้บ่ได้แล้วก็เบิ่งยางว่ายาง
<laughs> เบิ่งยาก <laughs> เบิ่งแต่เราเขียวตึบ
ผมก็ว่ามันกินได้แหล้วเนาะ
ครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ดเลยนะครับ มีแต่ใช้ปุ๋ยน้ำนะครับกรดอะมิโนดูใบนะครับนี่ ใบโตเขียวมันเขียวเข้มนะครับ
ได้มาพบคนงาม ซื่อสาวแลโอ้สาวแลบ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น